สวัสดีครับพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันพุธที่ 25 ธันวาคม 2567 กับผมนายอนุศักดิ์ศรีชัยชนะครับครับวันนี้เราก็มาติดตามสภาวะอากาศกันครับ ครับเรามาเริ่มกันที่แผนที่ตัวอากาศผิวพื้นนะครับวันนี้เช่นว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับยังคงปกคลุมอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนและก็ภาคใต้ตอนบน ประกอบกับมีพายุโซนร้อนนะครับปาบึกนะครับ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างครับ ครับมาตอนเทภาพใต้ดาวเทียมนะครับพิมาวลีนะครับวันนี้ก็เมฆมาแถวภาคใต้ตอนบนและก็บริเวณอ่าวไทยนะครับ ส่วนเรดาร์ชุมพรนะครับฝนเล็กน้อยนะครับแถวชายฝั่งของจังหวัดชุมพรครับ เรดาร์สทิงพลานะครับกา ฝนเล็กน้อยอยู่นะครับแถวช่องจังชายฝั่งของจังหวัดนครนะครับส่วนบริเวณก็ไม่มีฝนนะครับ ตอนที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดต่ำสุดอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนะครับ 31.5 นะครับอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์และก็อำเภอฉวางจังหวัดนครครับต่ำสุดวันนี้ครับ 18.3 ครับ บนหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบครับ สำหรับฝน 24 นะครับตั้งแต่ที่7และว่าถึงที่7ว่าเช้าวันนี้ก็ภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับก็มีฝนเล็กน้อยนะครับ สูงสุดวัดได้ 0.8 มิลลิเมตรครับอำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาสครับ สำหรับพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะครับก็ทางตอนบนของภาคนะครับมีอากาศเย็นในตอนเช้าส่วนทางตอนล่างของภาคก็มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่นะครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดก็จะอยู่ในช่วง 17 ถึง 24 นะครับอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ในช่วง 29 ถึง 32 องศานะครับ ครับเรามาต่อที่คลื่นลมครับวันนี้ก็เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับความเร็ว 20 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับทะเลก็มีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกระคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นก็เตือนพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับการเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับ สำหรับขาดมา7วันข้างหน้านะครับในช่วงที่ 25 ถึง 21 ครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนครับ เพชรบุรีประจวบชุมพรสุราษฎร์นะครับในช่วงวันที่ 25 ถึง 26ก็ประมาณโอกาสเกิดฝนก็ 20% ของพื้นที่นะครับส่วน 27 ไปจนถึง 30 ก็ 30 ถึง 40% นะครับส่วนวันที่3แอดก็ลดลงนะครับแต่เหลือ 10% ครับ มาที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับนครพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ ในช่วงวันที่25ถึง27ก็โอกาสเกิดฝนก็20ถึง 30% นะครับส่วน28ถึง29ก็ฝนเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 60% นะครับส่วน30ก็ลดลงเหลือ40ครับส่วน31ก็ลดลงอีกนะครับเหลือ 20% ของพื้นที่ครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรายงานพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามมากับช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน